มาเกินจุดสาม
เกินไปจุดสามก็ไม่เหนื่อย
แสงตะวัน
ครับ
วันนี้ชกเป็นคู่
คู่สอง
คู่สองเจอกับ
เอ่อสิงห์วิเศษครับ
สิงห์วิเศษ
ครับ
เขาบอกว่าเขาเก๋าอยู่นะ เห็นหน้ายัง
เห็นแล้ว
เก๋าไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้อยู่นะ แล้วเราอะ
บทครับ
<laughs> อาศัยความสดบทเข้าไป
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ชก
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองนี่บีบไหม
นี่แสงตะวัน
ไม่เท่าไหร่ครับ
ทำมากี่โลครับ
สี่โลกว่า
สี่กิโลกว่ากี่วัน
สามวัน
สามวัน
สองวันครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอโชคมีชัยครับ
ขึ้นมาซ้อมที่นี่นะ
ครับผม
ที่ใต้ตก
น้ำท่วม
ท่วมเลย อย่าว่าตกต้องเรียกว่าท่วมเลย
ครับ
ก็เลยดึงก็เลยเดินทางมาซ้อมที่นี่เลยเป็นไงบ้างตอนนี้นักมวย
ครับ หลายคนคู่ปั้มครับ
เต็มค่ายเลยปะ
เยอะครับ
เพราะว่าที่ใต้เขาซ้อมไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เออเก็บเก็บตัวซ้อมมากี่วันครับไฟล์นี้
หนึ่งเดือนเต็มครับ
หนึ่งเดือนเต็มๆเลือกใครมาช่วยปั้มบ้าง
ครับ กสิกรพวกกสิกรฐานอีกอะไรช่วยปั้ม
อืม อ่า นะ
นายเบ้งทั้งนั้น
แล้ว ข้างหลังอะช่วยปะเนี่ย
ก็ ใหญ่เกิน
ใหญ่ปอเสน่ห์มันใหญ่ไป
ใช่
ช่วยไม่ได้
ครับ
<laughs> เราจะเสียเปรียบเปล่าๆนะครับอ่ะวันนี้ต้องเจอกับมวยเก่างี้วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เดินครับเดินครับ
เดิน ติดตัวเลย
ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ไม่เข้า
มวยเข่า แต่พอมาอยู่นี่ปุ๊บ ได้หมัดได้ศอกเสริม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะครับผมใคร
นี่คู่สองนะครับ
ช่วยแนะแนวเราบ้างเนี่ยที่ค่ายเนี่ย
ที่ค่ายก็มีหลายคนครับ
เด็กเป็นพัดเลย
อืม
หลายอาจารย์หลายคน
แน่ใจหลายคนช่วยเลย ตู่ว่าไงบ้างครับ
สมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดี
ครับ
วันนี้สามคนเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
อ่าเริ่มจาก
มากกว่าเจ้าของศึกอีกนะ
เริ่มจาก เออเจ้าของเจ้าของศึกบอกว่าเขาเอาแค่สองตัว
เออ
เอออยากให้นัก
พรตะวัน
ค่ายอื่นมาชก
แล้วก็พรเสน่ห์แล้วก็หานเอก
พรตะวันแล้วก็พรเสน่ห์ ฐานเอกก่อนแล้วก็พรเสน่ห์ฐานเอกนี่เน้นสุดเลยป่ะวันเนี้ย
เน้นทุกคนครับ
เน้นทุกคนไม่มีเลือกใครดีสุด
ไม่เลือก
เน้นทุกคนส่งมา
คือทำเหมือนกันหมดทุกทุกทุกสีเสื้อ
ครับ ครับเอาพูดถึงพรตะวันวันนี้ต้องเจอมวยเก๋าอย่างสิงห์พิเศษเลย
ก็
ที่ใต้ก็
ฟิตซ้อมมาเต็มที่ก็ ดูบนเวทีครับ
ครับ
เตรียมอาวุธไว้
อืม แต่คือถ้าปล่อยออกมาแล้วก็เต็มที่ทุกคน
แพ้มวยแพ้ชนะได้ครับ แต่ว่าทางทางค่ายเน้นเรื่องกำลัง
ครับ ต้องมีแรง
แพ้กำลังแพ้แพ้ชนะได้ทุกอย่างกำลังห้ามหมดครับ
อ่า ขอให้มาสู้เท่านั้นแพ้ชนะไม่ว่า
ครับ
อืมอ่ะน้ำหนักไปปล่อยๆเท่าไหร่
นะครับ
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
อ่า
เด็กจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
อ่ะ เด็กตะกอนลาว เด็กตายลาว ตายประเภทรุ่นเก่านี่
อืม เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดปีคนนครศรี
แสงตะวันนะคู่คู่ที่สองครับ
โอ้ยิ่งนครศรีนี่ยิ่งท่วมหนักเลยนะ
หนัก
วันนี้นักมวยจะมาจากใต้เยอะนะ
เออไปปล่อยกิโล
ห้าสิบห้า
ครับ
ห้าสิบห้านะครับ เราเป็นมวยอะไรครับฝีเข่าหรือฝีมือเข่าซ้ายหรือขวา
เข่า เข่า ขวาครับ
เบียด
ขวานะ สูงร้อย
ร้อยหกสิบสี่หกสิบห้า
หกสิบสี่นะ ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ละ
หกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ
นากันแต่ก็ไม่เอาไว้เบ้อ
ปกติหลังโควิดนี่เราชกกี่ไฟต์ละ
นี่ไปที่สองครับ
นี่ไฟต์ที่สอง ไฟต์แรกนานยัง
ไปแรกเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วเจอใครมา
เพชรแท้ครับ
เพชรแท้ แล้วเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนมา ไปโดนอะไรครับวันนั้น
มัน
โดนหมัด อืมวันนี้อะเจอหมัดอะทำไง
ไม่ได้ต่อย
ไหน ใคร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 ไม่ต่อยเขาหรือเรา
เราเขาเขา
เขาเดี๋ยวมีตลกมีฮา มีโบ๊ะบ้าด้วยโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอคู่รอง